ยุคทองของเกมจากจอยสู่จอใหญ่ กระแสหนังจากเกมกำลังมาแรงแซงหนังซูเปอร์ฮีโร่ถือว่าตีคู่กันมาเลย 20 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกได้เลยครับว่าหนังซูเปอร์ฮีโร่ไม่ว่าจะเป็นทาง DC หรือว่าทาง Marvel เนี่ยถือว่ามาแรงมากๆ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถือว่ากระแสเนี่ยตกต่ำแบบสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรายได้หรือว่าคำวิจารณ์เนี่ยต้องบอกได้เลยครับว่าย่ำแย่มากๆ เรื่องแรกที่ฝั่งค่ายหนังอเมริกาได้นำมาทำเนี่ยก็คือเรื่อง Super Mario Brothers ในปี 1993 หนังเรื่องนี้เนี่ยถือว่าทุ่มทุนไปถึง 48 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ได้กลับมาเพียง 38.9 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ซึ่งหนังเนี่ยได้เอาเกมมาดัดแปลงจนมันไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลย แล้วในหนังเนี่ยก็ยังมีความมืดมนโหดร้าย ซึ่งมันขัดกับเกมมากๆที่แบบว่ามันมีความสดใส เหตุผลเหล่านี้เนี่ยมันเลยทำให้หนังซูเปอร์มาริโอเนี่ยขาดทุนแบบยับยับโดยที่เราไม่ต้องไปสืบเลยว่ามันขาดทุนเพราะอะไร
You meant the tunnel. Hey, go on, pick a direction.
ต่อไปก็คือเรื่อง Street Fighter ในปี 1994 คะแนนวิจารณ์เนี่ยต้องบอกว่าย่ำแย่มากๆ อยู่เพียงแค่ 4.1 ในเว็บไซต์ IMDb ทุนสร้าง 35 ล้าน แล้วก็รายได้เนี่ยได้เพียงแค่ 90 กว่าล้าน เหตุผลเนี่ยที่มันเจ๊งเนี่ยก็เพราะว่าบทเนี่ยได้เอามายำมั่ว ตัวละครก็เยอะเกินไป นักแสดงเนี่ยก็เหมือนแบบว่ามีปัญหากับกองถ่าย คนที่เคยเล่นเขาก็บอกว่าไม่เหมือนต้นฉบับ ส่วนคนที่ไม่เคยเล่นเนี่ยเขาก็บอกว่าดูไม่รู้เรื่อง ไม่เหมือนกับในจักรวาลเดียวกันเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าต้องการจะสื่ออะไร ปีต่อมาเนี่ยก็มีหนังแนวเดียวกัน แล้วก็เป็นเกมแนวเดียวกันที่มีชื่อว่า Mortal Kombat ต้องบอกว่าภาคแรกเนี่ยโดนคำวิจารณ์ไปค่อนข้างย่ำแย่ ได้คะแนนใน IMDb ไปเพียงแค่ 5.8 แต่รายได้เนี่ยสวนทางกับคำวิจารณ์ ต้นทุนของหนังเรื่องนี้เนี่ยเพียง 20 ล้าน แต่รายได้เนี่ยซัดไปแล้ว 122 ล้านดอลลาร์สหรัฐ 2 ปีต่อมาเนี่ยก็ได้ทำภาค 2 แต่ตอนนี้เนี่ยแย่ทั้งคำวิจารณ์แล้วก็รายได้ โดยคะแนน IMDb ได้เพียงแค่ 3.6 รายได้เพียง 51 ล้านจากต้นทุน 30 ล้าน ถือว่าเจ๊งไม่เป็นท่า ผมคิดว่ายุคนั้นเนี่ยทางค่ายเนี่ยเพียงแค่เห็นแค่ความดังของเกม เลยเพียงแค่หยิบแค่เพียงกิมมิคเล็กๆมา แต่ไม่ได้เข้าใจว่าตัวเกมเนี่ยต้องการจะสื่ออะไรเนื้อเรื่องเป็นยังไง พอมาเทียบกับหนังซูเปอร์ฮีโร่อย่าง Spider-Man ของโทบี้แม็กไกวในยุคนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเขาเคารพต้นฉบับกว่า แล้วก็ทำออกมาทั้งด้านคำวิจารณ์แล้วก็รายได้เนี่ยค่อนข้างที่จะดี ก็ทำให้เห็นเลยครับว่าทำไมหนังซูเปอร์ฮีโร่ถึงครองใจคนดูในยุคนั้น มาในยุค 2000 หนังที่ทำจากเกมเนี่ยก็ยังโซซัสโซเซอยู่ คนที่ดูหนังส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคนเล่นเกม ส่วนคนที่ไม่เคยเล่นเกมเนี่ยก็จะงงหน่อยๆว่าหนังต้องการจะสื่ออะไร ถ้าให้นึกถึงเลยเนี่ยก็คือ Resident Evil จาก 6 ภาคเนี่ยทำรายได้ถึง 1,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ก็โดนแฟนเกมถล่มยับเลยว่าเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้ตรงกับเกมเลย คะแนนรีวิวก็แย่ไปตามๆกัน IMDb เนี่ยได้เพียงแค่ 6.6 คะแนน ส่วนไอ้มะเขือเน่าเนี่ยได้เพียงแค่ 36% เท่านั้นเอง หนังจากเกมอื่นๆเนี่ยก็ไม่รอดเหมือนกัน ภาพยนตร์จากเกมแนว Racing ชื่อดังอย่าง Need for Speed ซึ่งเกิดจากความร่วมมือ 3 ค่ายอย่าง DreamWorks Pictures Touchstone Pictures และ EA หนังเนี่ยลงทุนไปถึง 66 ล้าน แต่รายได้ในอเมริกาเนี่ยได้ไปเพียงแค่ 43 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งหนังที่ทำออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสเปซสปาไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรเลย ซึ่งถามว่ามันเคารพ original ไหมมันเคารพ original แต่มันไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเข้ามาเลย สักนิดเดียว อีกทั้งในเรื่องตัวพระเอกเนี่ยก็ดังผิดกลุ่ม เพราะว่าตัวพระเอกเนี่ยได้ดังมาจากทาง Breaking Bad ซึ่งพลังนักแสดงเนี่ยถือว่าน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับวินดีเซลหรือว่านักแสดงดังๆ คนอื่นๆ โดยพระเอกของเรื่องเนี่ยก็คือไอรอนพอลภาพจำของคนดูเนี่ยอาจจะนึกถึงหนุ่มขี้ยาลุคเครียดๆจากซีรีส์ดังเรื่อง Breaking Bad ซึ่งไม่ได้เป็นนักแข่งรถแบบเท่ๆ แล้วหนังตอนนั้นก็เอาออกมาชนกับเรื่อง Fast and Furious แต่ยังดีที่ตลาดของคนจีนเนี่ยช่วยหนังเรื่องนี้ไว้ได้
There's an APB out for your arrest in 10 states.
ทำให้อาจจะเจ๊งในประเทศ พอไปขายในที่จีนแล้วก็ไม่เจ๊ง อย่างเรื่อง World of Warcraft
Our world has been at peace. But something is coming. I can feel it. Dark forces are upon us.
โดนแฟนเกมด่าเละเพราะว่าบทมั่วซั่วตัวละครไม่น่าจดจำทำออกมาเอาใจตลาดจนลืมแฟนเกมจริงๆ อีกทั้งทาง Universal กับ Legendary กดดันผู้กำกับที่มีชื่อว่า Duncan Jones ต้องยัดเนื้อหาเกมลงไปในหนังให้ได้มากที่สุด เพื่อหวังจะจับตลาดเกมจีนที่บ้าคลั่งอย่าง World of Warcraft เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ซึ่งผลก็ตามคาดหนังเรื่องนี้กวาดรายได้ไปในจีนถึง 200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ในอเมริกาหรือตลาดโลกอื่นๆเนี่ยเจ๊งสนิทรายได้ทั่วโลกเนี่ยได้มาถึง 430 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่ารอดมาแบบหวุดหวิด ส่วนหนังจากเกมอื่นๆอย่างเช่น Assassin's Creed ที่ถูกสร้างโดย 20th Century Fox ทำออกมาได้โคตรจะง่วง ซึ่งตัวบทเนี่ยก็อ่อนปวกเปียก ซีนแอคชั่นเนี่ยก็ดูไม่รู้เรื่องเพราะว่ามีแต่ฝุ่น ทั้งเรื่องการตัดต่อเนี่ยก็ตัดไปตัดมาทำให้ดูไม่น่าติดตาม แถมเนื้อเรื่องที่ควรจะเน้นไปในทางอดีตเนี่ยก็มาเน้นในปัจจุบันซะงั้นทำให้หนัง Assassin's Creed เนี่ยได้ตกกระป๋องไปอีกหนึ่งราย รายได้เนี่ยก็ไม่ขาดทุนนะ แต่ก็ไม่ได้ปังเหมือนที่คาดเอาไว้ อีกสักหนึ่งเรื่องครับของ Ubisoft กับเรื่อง Prince of Persia ที่สร้างโดย Walt Disney ซึ่งทาง Disney เนี่ยก็หวังที่จะปั้นแฟรนไชส์นี้เนี่ยให้ออกมาเหมือนในเรื่อง The Pirates of the Caribbean ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยสนุกมากๆ แต่ว่าก็โดนวิจารณ์ยับอยู่เหมือนกัน เพราะว่านักแสดงที่เอามาเนี่ยเชื้อชาติไม่ตรงกับในเรื่องที่เป็น ด้วยการที่ถูกวิจารณ์ว่าอยากได้นักแสดงชาวอาหรับมาเล่น แต่ทางค่ายกลับเลือกเจค เจลเลนฮอลมาเล่นมารับบทพระเอก ซึ่งหน้าตาเนี่ยมีความเหมือนคนอาหรับหรือเปล่าคิดดูกันเอง ซึ่งคนดูวิจารณ์ว่าการ cast นักแสดงเนี่ยไม่ตรงกับตัวละครในเกม ทั้งๆที่นักแสดงคนนี้เนี่ยก็ดังมากๆ แต่ก็ยังไม่สามารถแบกหนังเรื่องนี้ไว้ได้ ซึ่งจุดตกต่ำสุดเลยก็คือว่าแฟนเกม Prince of Persia เนี่ยก็ซาลงไปด้วย ไม่ได้นิยมเหมือนเมื่อก่อน เราก็เลยอดเห็นแฟรนไชส์แบบ Pirate of the Caribbean ในหนัง Prince of Persia และยังมีอีกหลาย ๆ เรื่องที่เจ๊งแบบไม่เป็นท่า อย่างเช่น House of the Dead Taken Alone in the Dark Dead or Alive Far Cry Doom อีกมุมหนึ่งเนี่ยผมก็แอบเสียดายโปรเจกต์หนังจากเกมดัง ๆ ดี ๆ ที่ถูกพับเก็บไป อย่าง BioShock Call of Duty และ The Sims ที่เคยมีข่าวจะทำเวอร์ชัน Live Action แต่สุดท้ายก็โดนยกเลิกไป อย่าง The Sims เนี่ยก็เพราะว่า Disney เนี่ยได้เข้า Take over 20th Century Fox ก็เลยต้องพับโปรเจกต์ไป แต่ก็ยังมีข่าวดีนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเหมือนจะมีข่าวว่า The Sims เนี่ยอาจจะมีโปรเจกต์เนี่ยเอากลับมาทำใหม่ อย่างตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวว่ามีการทาบทามนักแสดงอย่าง Margot Robbie ที่ทุกคนคุ้นเคยกันจากภาพยนตร์เรื่องบาร์บี้หรือว่าตัวละครอย่าง Harley Quinn มารับบทนำเพราะช่วงหลังๆนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าหนังที่มาจากเกมเนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ส่วนหนังจากเกมที่ทำรายได้ถล่มทลายจริงๆเนี่ยก็มาแบบเรื่อยๆ ขอยกตัวอย่างภาพยนตร์ Live Action บ้างนะครับ อย่างเช่น Detective Pikachu ที่ถูกสร้างโดย Legendary Entertainment ที่ได้คะแนนในเว็บไซต์ IMDb อยู่ที่ 6.5 และในมะเขือเน่าอยู่ที่ 68%แต่ก็ยังถือว่าเป็นมะเขือเทศที่ยัง fresh อยู่นะ เพราะเรื่องนี้เนี่ยถือว่าทำรายได้ทั่วโลกไปถึง 425.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ และจุดที่ทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยประสบความสำเร็จก็เพราะว่าการเอาตัวโปเกมอนเนี่ยมาใส่ในโลกจริง แต่ก็ยังคงต้นฉบับอยู่ แถมตัวละครเอกอย่างปิกาจูก็โคตรจะน่ารัก บวกกับได้คุณไรอันเรโนมาพากย์เสียงปิกาจูได้ตรงตามคาแรคเตอร์อีกด้วย
Just talk?
Whoa. Did you just understand me?
Oh my God, you can understand me! Stop! I've been so lonely.
อีกเรื่องก็คือเรื่องโซนิกถูกสร้างโดย Paramount Picture เรื่องนี้ได้คะแนน IMDb ไปถึง 6.5 คะแนน จากต้นทุนแค่เพียง 90 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ทำรายได้ทั่วโลกไปจริง 320 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่จริงๆแล้วโซนิกเนี่ยก็โคตรจะดราม่าเลย เพราะตอนปล่อย teaser แรกออกมาในปี 2019 คือณตอนนั้นเนี่ยดีไซน์ของตัวโซนิกเนี่ยมันออกมาแบบแย่มากๆ ซึ่งมันไม่ได้เหมือนกับต้นฉบับเกมเลยด้วยซ้ำทำให้แฟนหรือคนดูเนี่ยทำมีมหรือว่าล้อเลียนต่อว่าเป็นอย่างมาก ทาง Paramount Picture และทีมกำกับจึงตัดสินใจถอยหลัง1ก้าวยกเลิกวันฉายและได้กลับไปคิดทบทวนและพัฒนาดีไซน์เจ้าโซนิกใหม่อีกครั้ง ซึ่งการรับฟังเสียงแฟนๆ ครั้งนั้นเนี่ยทำให้หนังโซนิกเนี่ยเหมือนเกิดใหม่อีกครั้งทำให้มีการประกาศเนี่ยว่าอาจจะมีภาคต่อขึ้นไปเรื่อยๆ และตอนนี้เนี่ยก็มีจนถึงภาค 3 และกำลังจะสร้างภาค 4 เห็นไหมล่ะครับว่าการรับฟังเสียงแฟนๆเนี่ยมีประโยชน์อย่างมาก และขาดไม่ได้เลยที่หนังจากเกมที่ทำออกมาดีและมีคุณภาพตามต้นฉบับ เรียกได้ว่าสร้างขึ้นมาเพื่อลบคำสาปที่ว่าหนังจากเกมเนี่ยจะต้องเจ๊งไปตลอดเลยหรือเปล่า ก็คือ The Super Mario Bros. ที่อำนวยการสร้างโดย Illumination Entertainment ต้องยอมเขาเพราะว่าทำรายได้ทั่วโลกไปถึง 1,360 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แถมยังเป็นแอนิเมชันที่ทำรายได้สูงที่สุดในปี 2023 อีกด้วย ถึงแม้ว่าตัวหนังจะดีและกลางๆ แต่ว่ากระแสตอบรับจากแฟนๆเนี่ยถือว่าถล่มทลาย และยังมีหนังดีอีกเรื่องที่ถือว่าเคารพต้นฉบับอย่างเรื่อง Minecraft ซึ่งทาง Warner Brothers ได้นำเกมในตำนานของใครในหลายๆ คนมาสร้างเป็นหนัง ถึงหนังเรื่อง Minecraft เนี่ยจะโดนวิจารณ์ในเชิงลบเป็นอย่างหนัก แต่รายได้เนี่ยกลับสวนทางกับคำวิจารณ์เป็นอย่างมาก เพราะสร้างปรากฏการณ์อีกครั้งกับรายได้ทั่วโลกเนี่ยซัดไปแล้วถึง 729.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากทุนสร้าง 150 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
This place makes no sense.
<laughs> Don't I know it?
ถ้าค่ายหนังเข้าใจหัวใจของแฟนเกมเคารพต้นฉบับ ยังไงแฟนเกมเนี่ยก็พร้อมที่จะสนับสนุนแบบเต็มที่ และมันก็อาจจะกลายเป็นขุมทองใหม่ของค่ายหนังทั้งหลาย ในวันที่คนดูเริ่มเบื่อสูตรสำเร็จของหนังจักรวาลฮีโร่แล้ว ไม่ต้องมองไปไหนไกลอย่างเรื่อง Super Mario Bros. จากที่เคยขาดทุนยับยับในอดีต แต่กับยุคนี้แล้วดังระเบิดระเบ้อไปเลย จะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้อย่างซีรีส์อย่าง The Last of Us จริงๆ แล้วเรื่องนี้เคยถูกดัดแปลงมาเป็นหนังโดยสตูดิโอใหญ่ แต่โปรเจกต์ก็ต้องล่มเพราะทางผู้บริหารก็สั่งให้ปรับเรื่อง โดยจะเน้นไปทางแอคชั่นและความเร้าใจ จึงขัดกับแก่นเรื่องดราม่าของทางต้นฉบับ ที่ผู้เขียนบทเกมอย่างคุณเนล ดรักแมนต้องการให้เป็นแบบนั้น สุดท้ายโปรเจกต์ก็ได้โดนพับไป แต่ต่อมาภายในปี 2020 ทาง HBO เนี่ยก็ได้หยิบนำมาสร้างเป็นซีรีส์ใหม่ โดยให้คุณดรักแมนเนี่ยมีอิสระแบบเต็มที่ไปเลย และซีรีส์ก็ออกมาจนประสบความสำเร็จตามที่ทุกคนได้เห็นกันในปี 2023 และในปัจจุบันเนี่ยก็มีซีซั่น 2 ออกมาแล้วด้วย ซึ่งถือว่ากระแสตอบรับเนี่ยดีมากๆ
You might not be her father, but you were someone's.
You trust me?
ผู้ชมคิดไหมครับว่าทำไมเกมที่เรายกตัวอย่างมา ซึ่งทุกเกมเนี่ยถือว่าเป็นเกมดัง แล้วก็มีฐานแฟนเกมที่แบบเยอะมากๆ แต่พอมาทำ live action เนี่ยกลับเจอกระแสวิจารณ์ทางด้านลบมากกว่าบวกซะอีกแถมรายได้เนี่ยก็ถือว่าเจ๊งกันไม่เป็นท่า ผมมองว่าสาเหตุที่หนังจากเกมในอดีตเนี่ยเจ๊งเพราะว่าทีมสร้างเนี่ยไม่เข้าใจหัวใจของเกม ไม่เข้าใจว่าทำไมแฟนเกมถึงรักเกมนี้ ยังจับใจความสำคัญของเกมไม่ได้ สุดท้ายเลยเล่าเรื่องแบบผิดเพี้ยนไปหมด แต่ในปัจจุบันเนี่ยบทภาพยนตร์ของทางเกมเนี่ยมีการ research แบบจริงจัง ยังมีเหล่ายูทูบเบอร์และสตรีมเมอร์ช่วยขยายเนื้อหาของเกมเนี่ยให้เราเข้าใจมากขึ้นทำให้คนเล่นเกมกับคนที่ไม่เคยเล่นเกมเนี่ยพอเข้าโรงหนังเนี่ยก็เข้าใจได้ว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไง เพราะแบบนี้แหละครับหนังจากเกมในหลาย ๆ เรื่องในยุคนี้ ถึงได้พลิกคำสาปให้กลายเป็นคำชม จึงกลายเป็นอีกแนวหนังที่น่าจับตามองแบบสุด ๆ และเหนือสิ่งอื่นใดการเคารพต้นฉบับเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด ความปังของหนังจากเกมเนี่ยยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ เพราะใน อนาคตอันใกล้เนี่ยยังมีโปรเจกต์ภาพยนตร์จากเกมอีกเพียบที่รอต่อคิวเข้าฉายทั้ง Super Mario Bros. 2 ที่กำหนดฉายอยู่ที่เดือนเมษายนในปีหน้า หรือการกลับมาของ Mortal Kombat 2 ที่จะเข้าในเดือนตุลาคมนี้ หรือแม้แต่ Sonic ภาค 4 Silent Hill 2 Secret Level 2 และตำนานอย่าง Fallout 2 ก็เตรียมกลับมาเหมือนกัน การที่ทางผู้สร้างเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับกระบวนการผลิตหนัง โดยใส่ใจใน detail ต่างๆของเกมและหนัง ก็ทำให้แฟนเกมหลายคนได้เห็นฝันของตัวเอง ถูกสร้างขึ้นมาบนจอใหญ่ขึ้นมาจริงๆ และทั้งหมดนี้แหละครับทำให้ผมกล้าพูดว่ายุคทองของหนังจากเกมได้เริ่มขึ้นแล้วจริงๆ